ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เพราะว่าทางมูลนิธิซอยเด็กยากจนประเทศญี่ปุ่นนี่เพิ่นได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กเรียนดีแต่ยากจนค่ะ อยู่ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เป็นประธานในพิธี มูลนิธิช่วยเด็กยากจนประเทศญี่ปุ่น มอบทุนการศึกษาและก็ชุดเครื่องแบบนักเรียน และอุปกรณ์การเรียน แก่เด็กเรียนดีแต่ยากจนที่นำทีมโดยคุณโคอิชิ อาราอี ประธานกรรมการมูลนิธิช่วยเด็กยากจนประเทศญี่ปุ่นนะคะ พร้อมด้วยมีนางวนิดาสมานมิตรค่ะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ทีมวันโฮมจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชน และก็นักเรียนเข้าร่วมงานในเทื่อนี้ค่ะ โดยการพิจารณานะคะ ได้พิจารณาซอยเหลือเด็กที่ครอบครัวประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจ อยู่ในครัวเรือนที่เปราะบาง มีความลำบากในการดำรงชีวิต รวม 420 รายนะคะ เป็นเงินมูลค่ากว่า 1,167,680 บาทนะคะ เพื่อให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ สามารถดูแลเจ้าของและก็ครอบครัวในอนาคตต่อไปค่ะ ซึ่งก็มีการมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจาก 278 โรงเรียน 20 อำเภอ จำนวน 420 ทุนนะคะ เป็นทุนละ 2,300 บาท รวมเป็นเงิน 966,000 บาทค่ะ รวมถึงมีการมอบชุดเครื่องแบบนักเรียนจำนวน 750 ชุดนะคะ และก็สำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาจาก 39 โรงเรียนในเขตอำเภอธวัชบุรีค่ะ มอบทุนเป็นเงิน 185,300 กับอีก 60 บาทนะคะ และก็สมุดคนละ 2 เล่ม จำนวนรวมกันเป็น 2,400 เล่ม เป็นเงิน 16,300 กับอีก 20 บาทค่ะ